นี่ค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้ยายอิทมาเก็บกระเทียมนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บกระเทียมค่ะพี่น้องจ๋า มาดูน้องหมาค่ะ เขามาเดินกับน้องหมาค่ะ มาค่ะ โอ้ขอโทษค่ะ วันนี้มีเพื่อนมาเก็บด้วยค่ะ โอ้ขอโทษค่ะนะ มีเพื่อนมาเก็บด้วยค่ะ มาค่ะนะ แม่บ้านเดนมาร์กมาเก็บกระเทียมด้วยค่ะพี่น้องจ๋า ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในป่ากระเทียมนะคะ เก็บด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่บ้านเดนมาร์ก
สวัสดีค่ะยายอีท
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บกระเทียมเหรอคะ
วันนี้มาเก็บกระเทียมค่ะ กับยายอีทนะคะ
ได้เยอะ ได้เยอะไหม
ได้ถุงหนึ่งค่ะ
โอ้ดีแท้
กระเทียมถุงหนึ่ง
นะ ได้ถุงหนึ่งถุงน้อยหนึ่งเนาะ
ค่ะ ถุงน้อยหนึ่ง
มันก็ไม่เป็นไร พอกินละ
วันนี้มาเก็บกระเทียมตอนเย็นกันนะคะ
จ้ะ
ก็พา
กี่โมงแล้วคะตอนนี้
มามาเดิน
สองทุ่มเนาะ
ยังไม่ถึงค่ะ
ยังไม่ถึงสองทุ่มนะที่เดนมาร์ก
จ้ะ อากาศตอนนี้เอ่อตะวันก็จะตกช้าหน่อยเนาะ
ค่ะ
ประมาณสองทุ่มตะวันจะตกดิน
ใช่
หรือ สองทุ่มเนาะ
สองทุ่มค่ะสองทุ่ม
อืมจ้ะ อากาศกำลังดี แต่ก็หนาวหนาวอยู่ เพราะว่าเมื่อวานก่อนเนาะหิมะมันตก
จ้ะ
วันนี้ก็หนาว
หนาวมาก
จ้ะ
ตอนนี้ก็ไม่กี่องศาเลยค่ะที่เดนมาร์ก
อืม
เพราะว่าประมาณสี่ห้าองศาค่ะ บางบางทีกลางคืนก็ลบอยู่ค่ะ ยังลบอยู่นะคะพี่น้องจ๋า
หนาวเนาะ
ยังลบอยู่ค่ะ
อากาศยังหนาวอยู่
ใช่ใช่นั่นน่ะ
ไปเราเดี๋ยวไปเก็บ
ก็ตอนนี้ weekend แล้วเนาะ
อืม
ไม่ได้ไปทำงานแล้ว
ค่ะ หยุดแล้วค่ะหยุดเสาร์อาทิตย์
หยุดแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราฮะ
ก็ ฝากช่องทั้งแม่บ้านเดนมาร์กและยายอีทด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ไปแล้วค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเก็บกระเทียมกันต่อค่ะ
เก็บไปเก็บกระเทียมกันต่อค่ะ
เดี๋ยวจะได้กลับบ้านกันนะคะ
ค่ะจ้ะ
ฝากช่องแม่บ้านเดนมาร์กด้วยนะคะ
ค่ะ
ฝากเข้ามา
และของยายอีทด้วยนะคะ
ค่ะ
ไปค่ะ ไปเก็บต่อค่ะ